ทีนี้เรารวยได้ เรารวยได้ เรามีเงินได้เกิดขึ้นโภคทรัพย์เกิดขึ้นโดยธรรมทีนี้พระองค์บอกว่าใช้จ่ายทรัพย์ใช้จ่ายยังไงให้เกิดประโยชน์ให้เกิดคุณนะการใช้จ่ายทรัพย์นั้นถึงเกิดประโยชน์ขึ้นได้ที่พี่เอกอ่านเมื่อวานนี่ไง นะถ้าเป็นคนมีเงินมีรวยแล้วเนี่ยจะมาใช้อดอดอยากอยากอย่างตายอดตายอยากนี่ไม่ได้เข้าใจไหมก็ใช้สมฐานะมีเงินก็ใช้ตามมี นะส่วนมีน้อยเราก็ใช้ตามน้อยนะครับไม่ใช่ว่ามีมากก็ไปใช้ มัธยัสถ์ประหยัดนะครับกลัวนั่นกลัวนี่ตะหนีนั่นตะหนีนี่กลายเป็นคนเหมือนคนจนอดอยากเลยทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนรวยตัวเองก็เป็นคนมีเงินใช่ไหมใครฟังพี่เอกอ่านเมื่อเช้าวันเมื่อคืนเนี่ยนะต้องตายอดตายอยากเหมือนคนอนาถาเห็นไหม มีรวยอยู่แล้วแต่ไม่ใช้เข้าใจไหมครับการจะใช้การมีเงินโภคทรัพย์เนี่ย การมีโภคทรัพย์มากเนี่ยหนึ่งเลี้ยงตัวเองให้เป็นสุขอิ่มหนำพ่อแม่ลูกหลานญาติมิตรสหายชาวเกออะไรตามแต่ทำให้เป็นสุขอิ่มหนำ เห็นไหมครับและสองทำชีวิตให้ปลอดภัยมีเงินรับร่ำรวยแล้วก็มาสร้างที่อยู่อาศัยอยู่ในที่ที่เจริญปลอดภัยสะอาดสะอ้านเข้าใจไหมครับทำตัวเองให้มีความสุขให้บ้านช่องห้องหับมันดีนะครับในพระองค์บอกว่าทำตัวเองให้ปลอดภัยนะครับทำตัวเองให้ปลอดภัยสอง นะครับ สงเคราะห์ญาติสงเคราะห์แขก ช่วยชาติ นะครับสงเคราะห์ญาติสงเคราะห์แขกสงเคราะห์เทวดานะครับทำบุญอุทิศนะให้ญาติสโลหิตนะครับทำบุญนะ อะไรครับแผ่เมตตาจิตให้เหล่าเทวดานะครับทำบุญทำทานเนี่ยเราก็อุทิศไปให้เหล่าสัตว์ต่างๆนะครับ ช่วยชาติช่วยสังคม นะครับ อะไรล่ะช่วยญาติพี่น้องเห็นไหมครับแล้วก็อะไรอันที่สี่ แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ทำบุญทำทานลงทาน ทำบุญให้ทานก็ว่ากันไปทำบุญให้เด็กยากไร้ช่วยหมาแมวจรใครทำถนัดทางไหนก็ให้ทางนั้นแหละครับเห็นไหม เนี่ยเรารวยได้แต่รวยแล้วเราต้องแบ่งปันโภคทรัพย์นะครับตามเหตุตามปัจจัยใช้อย่าทำให้ตัวเองขัดสนเห็นไหมทุกคนรวยได้มีได้พระองค์ไม่ได้ห้ามเรารวยไม่ได้ให้เราละอะไรไปหมดนะครับเข้าใจไหมเราในฐานะเป็นฆราวาสเราได้โภคทรัพย์มาต่างๆเกิดขึ้นโดยธรรมเป็นธรรมโดยไม่เครียดคัด เนาะหลักการจึงเป็นอย่างนี้แหละใช้หลักการนี้ใช้หลักธรรมะพุทธเจ้าประกอบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราให้มีกินมีใช้นะด้วยความพอเพียงด้วยความสุขนะครับมีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบาก นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเจริญทั้งทางโลกทางธรรมไปพร้อมๆกับช่องเจริญสติทั่วหน้าเสมอกันนะครับสาธุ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 กับทุกท่านทุกคนนะครับ